สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainy Inspire สิบเก้า Search for silver lining นะคะ ช่องที่แต่งเติมเสริมกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะคะ ค้นหาเส้นทางสีทองเส้นเล็กๆนะคะ ที่จะนำทุกท่านไปสู่นะคะ การเกิดไอเดียในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้ค่ะโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะ เหลืออีกแค่สองเดือนเท่านั้นจะหมดปีแล้วนะคะ เราจะมาเปิดไพ่ดูกันว่าอีกสองเดือนที่เหลือจากโค้งสุดท้ายปลายปีนี้จะเกิดสิ่งดีอะไรขึ้นกับเราบ้าง และวันนี้ก็เป็นคิวของชาวราศีเมษนะคะ ซึ่งชาวเมษนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โหราศาสตร์ไทยศาสตร์ตะวันตก หรือศาสตร์ความเชื่อส่วนบุคคลของคุณที่เวลาเข้ามาอ่านของกลุ่มชาวเมษแล้วถูกจริตกับท่านเองนะคะ ก็สามารถมาดูรวมกันตรงนี้ได้เลย วันนี้เรามีไพ่ทั้งหมดนะคะ สี่สำรับด้วยกันเลยนะคะ ในส่วนของอ่าสุขภาพนะคะ ชีวิตทั่วไป แล้วก็มีการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมรบกวนนะคะ กด subscribe like share ให้เลนด้วยนะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าคอมเมนต์ของเลน เอ่อ ช่องของเลนนะคะ เป็นช่องเสริมสร้างนะคะ แรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะ คุณจะมาบอกว่าช่องเลนโลกสวยเราก็ไม่ว่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ย คอมเมนต์ไหนไม่เข้าตา คอมเมนต์ไหนที่มีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากจะมาทำอะไรให้ช่องของเรนดีขึ้น หรือว่าให้คนที่มาอ่านคอมเมนต์รู้สึกดีขึ้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตามสบายเรนบล็อกนะ แค่นั้นเอง มา มาดูกันดีกว่าว่าชีวิตโดยทั่วไปนะ เอาดวงโดยทั่วไปโดยรวมก่อน แล้วก็สุขภาพของชาวเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอห้าใบนะจ๊ะ เลิศเลอ เปิดมาก็ชนะเลิศ เอา โอเค เจ็ด ดาบ Seven of Swords นะคะ มี Six of Wands Seven of Swords Justice อือหือ ธาตุไฟมา ธาตุลมมา ราศีตุลมา King of Swords ก็มา มีอีโก้กันเหรออ๋อสวยงาม เลิศเลอ whatever จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ระหว่างทางจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ อ่ะ เอ๊ยยังไง เอ๊ะยังไง ขึ้นต้นด้วยชัยชนะ มีทั้งชัยชนะ แล้วก็มีการจับโป๊ะแตก โดนหลบซ่อน มีความยุติธรรมเกิดขึ้น มีการโดน เอ่อ คอมเมนต์นิดๆนะ มีอีกงอีโก้ มีการไม่ยอมกัน แต่ก็มีการเฉลิมฉลองชัยชนะ แล้วก็มีคนแอบมองดูอยู่ห่างๆ ชาวมีนคะ คุณโดนใครขโมยความสำเร็จของคุณไปหรือเปล่า หรือพลังงานอาจจะกลับกันก็ได้นะคะ ลองคิดดูให้ดีๆนะคะ คุณโดนใครขโมยความสำเร็จของคุณไปหรือเปล่า หรือคุณกำลังจะขโมยความสำเร็จของใครมาหรือเปล่า แล้วคนคนนั้นเขาก็กำลังมองดูคุณอยู่ แล้วก็ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้น หากคุณกำลังตั้งใจสร้างหรือทำอะไรแล้วคุณโดนพรากมันออกไป ไม่ต้องห่วงนะคะ ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว คุณจะได้มันกลับคืน จะมีคนคอยดูแลคอยช่วยเหลือหรือสิ่งที่คุณพยายามต่อสู้มานาน ความ ความเชื่อ ความคิดแนวทางการปฏิบัติของคุณที่คุณต่อสู้มานาน มันกำลังจะได้รับความยุติธรรมนะคะ มันอาจจะเอ่อสามารถประสบความสำเร็จได้ เร็วๆนี้นะคะ จะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะมีอีโก้เยอะนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรเพื่อความสำเร็จนะคะ ยอมๆไปหน่อยก็แล้วกันนะ อันนี้คือของโดยรวมของชาวเมษนะคะ ในส่วนของ อืม คำพูดเหรอ เรื่องคำพูดอะไม่ได้ จะว่าไม่สร้างปัญหาเลยก็ไม่ได้ จะว่าสร้างปัญหาก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีคนบอกไม่หมดอะค่ะ เลยไม่รู้ว่าระหว่างโกหกกับพูดไม่หมด อันไหนมันสร้างความเสียหายให้กับคุณมากกว่ากันนะคะ ดังนั้นลองดู ถ้ามันเป็นที่ตัวของคุณเองนะคะ ระหว่างโกหกกับพูดไม่หมดนะคะ ถ้าคุณเป็นคนคนนั้น พิจารณาดูให้ดีนะคะ ว่าสถานการณ์นั้นส่วนได้ส่วนเสียอะไรมันมีมากกว่ากัน แต่ถ้าไม่ใช่คุณให้ระวังจะมีคนเอ่อพูดบอกอะไรกับคุณ แต่ว่าพูดไม่หมด บอกไม่หมด แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะรู้นะคะ คุณจะรู้ เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงเรื่องนั้นมันก็จะมาถึงคุณแน่นอนนะคะ คุณสามารถรับรู้ตรงส่วนนั้นได้นะคะ หรือไม่ก็คุณอาจจะอยู่กับคนที่มีอาวุโสกว่านะคะ มีอายุมากกว่า สูงด้วยทิฐิมากกว่า มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าคุณไม่กล้าพูดเยอะ คุณไม่กล้าเข้าหา มีอะไรก็ไม่กล้าบอกหมด นะคะ ระวังโป๊ะแตกนะจ๊ะ ระวังโป๊ะแตก แต่ถามว่าไปรอดไหมนะคะ ก็ไพ่บอกมาว่าโค้งสุดท้ายปลายปีก็ดีนะคะ ไปรอดนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ชาวเมษยินดีด้วยนะคะ ต่อไปนะ มาดูในส่วนของการงานกันนะคะ จริงๆแล้วแถวแรกนี่ก็บอกมาเลยเหมือนกันนะ ในส่วนของ การรักษาพยาบาลเหรอ ในส่วนของสุขภาพนะคะ ระวังนะคะ เดินเยอะ ยืนเยอะนะคะ เมื่อยขาปวดขาส่วนตัวส่วนหลังนั่งนาน ต้องนั่งนาน ต้องขับรถ ต้องอยู่กับ บนยวดยานพาหนะนะคะ ต้องนั่งอยู่ในที่เดิมเป็นเวลานานๆนะ ระวังในส่วนของหลังคอบ่าไหล่ข้อเท้านะคะ อ่า แล้วก็ระวังในส่วนของหัวด้วยนะ ดูสิ มีอะไรอยู่บนหัว ทุกรูปเลย นะ เพราะฉะนั้นระวังนะคะ ปวดหัวเจ็บหัว ระวังอุบัติเหตุ ระวังของตกหล่นใส่ ระวังแบบหกล้มหรือว่าเดินชนอะไรนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังตรงนี้นิดนึงจ้า อ่ะ ต่อไปในส่วนของการงานนะจ๊ะ อ่ะ ขอไพ่นะบอกการงานของชาวราศีเมษหน่อยว่า โอเค อ่ะ หล่นมาก็ให้เลย perfect นะคะ การงานคุณบะ มันมันเชื่อมต่อกับใบนี้ด้วยนะคะ สิบถ้วยนะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความเป็นครอบครัว ความแบบโอฬารระโหฐานนะคะ ไม่ต้องดูต่อละมั่ง ใบเดียวก็พอ <laughs> นี่ก็ถ้วยเหมือนกันนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ คิงถือถ้วย โอ้ย อุดมสมบูรณ์พร้อม พร้อมที่จะมีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมาให้นะคะ โอ้โห ราชินีถือด้วย เอา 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 เอาจะเอา เอาเข้าไป เอากันเข้าไป ธาตุน้ำมาเยอะมาก โอเค ชาริออต ธาตุน้ำจริงๆ กรกฎก็มา ธาตุน้ำ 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 มาอีกแล้ว หัว ราศีเมษ โอ้ โอเค โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือว่า หน้าที่การงานของคุณค่ะ มันเพอร์เฟกต์มากใน ในช่วง โค้งสุดท้ายปลายปีเนี่ย มัน โห สร้างงานสร้างเงินน่ะ ไม่รู้จะว่ายังไงเลยคุณ มีความรู้สึกอิ่มเอมพรั่งพร้อมจิตใจนะคะ ครอบครัวอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นคนที่แบบเนี่ยศีลเสมอกันคู่กันอยู่ด้วยกันทำมาหากินคุณอาจจะได้คู่ คู่สัญญา คู่ค้า ที่ค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อกัน หรือถ้าเป็นสามีภรรยาทำธุรกิจร่วมกันนั่นหมายถึงว่าต่างคนต่างมีทรัพย์ส่วนตัวนำมาลงทุนร่วมกันแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ต่างๆดีๆร่วมกันนะคะ แล้วก็ เด่นมากกับ น้ำนะคะ คุณอาจจะทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำ นะคะ เรือ ทำงานบนน้ำไม่ใช่ ทำงานใต้น้ำอ่า อะไรอย่างนี้ หรือขายน้ำ หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เกี่ยวกับน้ำ คนธาตุน้ำนะคะ เยอะมาก แถวนี้ทั้งแถวนี้แทบจะยกให้ธาตุน้ำหมดเลยอะนะคะ การ การงานของคุณนะคะ ปังมาก ปังปุริเย่มากเลยนะคะ ก่อร่างสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลย แล้วก็มีโอกาสนะคะ ขยับขยายออกไปยันต่างประเทศได้ด้วยคุณ มันไปได้นะคะ มันไปได้ มันไปได้ แล้วมันก็ไปได้ดีด้วยดูสิ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นหกไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่การงานของคุณออกมา ก็เป็นหกไม้เท้าเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณกำลังจะขยายกิจการนะคะ ในส่วนที่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มัน มัน มันอยู่ตัวและมันเต็มที่แล้ว มันถึงขีดสุดแล้ว แล้วคุณต้องการขยาย อาจจะสร้างฐาน การผลิต อาจจะเพิ่มยอด อาจจะติดต่อค้าขายเจรจาเพิ่มเติมกับในส่วนของเอ่อสังคมที่กว้างออกไป ฐานลูกค้าที่กว้างออกไปนะคะ การขยาย เอ่อ ดีมานด์ของลูกค้า <laughs> ขยายดีมานด์ไม่ใช่ อาจจะขยายความต้องการของลูกค้าให้ อ่า ขยายการบริการของคุณให้ครอบคลุม ดีมานด์หรือความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้น ขยับขยายไปได้ไกลขึ้นหลากหลายสถานที่นะคะ เพราะว่าไพ่อันนี้มันบ่งบอกถึงต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ คุณอาจจะมีการดีลงานหรือว่าได้ทำธุรกิจสัญญากับคนต่างชาติ หรือเป็นธุรกิจที่ต้องทำกับต่างชาตินะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำด้วยนะคะ จะยิ่งดีมากนะคะ แล้วก็ที่จะให้ดีมากกว่านี้นะคะ เลยเห็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ ซึ่ง เหมือนกับเขามาบอกว่านะคะ เหมือนกับไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า เอ่อ คุณน่ะกำลังทำได้ทำดี กำลังจะมั่งมี เมื่อมั่งมีแล้วนะคะ อยากให้คุณแบ่งปันนะคะ อาจจะไปทำบุญ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำค่ะ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ทำบุญเกี่ยวกับไฟ ทำบุญเกี่ยวกับ เอ่อ ต่างชาติต่างประเทศ ทำบุญเกี่ยวกับการให้เรนว่าเรื่องนี้สำคัญนะคะ ดูแล ดูแลผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ ช่วยเหลือคนที่อ่อนด้อยกว่านะคะ สิ่งนั้นจะยิ่งส่งเสริมนะคะ ให้ความเป็นสิบถ้วยของคุณนี้ยั่งยืนนะคะ ยาวนานได้มากกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่นะคะ ดังนั้นไพ่นะคะบอกชาวราศีเมษนะคะว่าสิ่งที่คุณมีอยู่มันกำลังจะได้รับการขยายเติบโตขึ้นในอนาคต ขอเพียงอย่างเดียวเมื่อได้แล้วให้คุณแบ่งปันให้กับคนที่มีน้อยกว่าด้วยนะคะ ถือเป็นการสมทบสร้างบุญและก็บารมีให้กับคุณเองนะคะ ชาวเมษไพ่สวยมากค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นไพ่ที่แบบ ชื่นอกชื่นใจนะ อ่ะ ต่อมามาดูซิการเงิน การงาน เพอร์เฟกต์มากนะจ๊ะ มาดูซิว่าการเงินนะคะ โค้งสุดท้ายปลายปีของเมษนะคะ Queen of Pentacles จ้า อุ้ย Queen of Cup ก็มา Queen of Pentacles ก็มา โอ้แม่ราชินี ชิวๆ <laughs> Queen of Cup มาอีกแล้ว โอ้ย ดีจัง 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 เอาค่ะ โอ้ย <laughs> เฮ้ย คุณ King of Cup ก็มา เดี๋ยว ขอแค่สี่ใบนี้กันนะ อันนี้ก็คือ King of Cup นะคะ แล้วก็ Queen of Cup และนี่ก็คือ King of Cup แล้วก็ Queen of Cup ค่ะ เอ่อ คุณคะ คู่สัญญา คู่ค้า คู่กรณีที่ติดต่อค้าขายกับคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า คุณเป็นคู่กัน เป็นคู่ ยังไม่กล้าบอกว่าเป็นคู่รักกันหรือไม่ เพราะว่าไพ่ความรักยังไม่ได้เปิด แต่ถ้าในกรณีที่คุณเป็นเป็นคู่กันเนี่ย ขอบอกว่าดวงของคุณสองคนค่ะ ส่งเสริมกันทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะคะ ถ้าเป็นคู่ค้าคู่สัญญาถือว่าเป็นคู่ค้าคู่สัญญาที่ค่อนข้างจะจะพากันนะคะ เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ ถูกโฉลกกันดีจังเลยนะคะ สร้างสรรค์ให้คุณทั้งเรื่องงานแล้วเรื่องเงินนะคะ งานดีเงินดีนะคะ ส่งผลให้คุณแบบสามารถโฟกัสในการทำเงินนะคะ สร้างงานสร้างเงินได้ต่อยอดได้นะ เห็นไหมต้นไม้แบบเจริญเติบโตไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ดีจัง อันนี้เปิดแค่สามใบเองนะเนี่ย อีกสองใบไม่ต้องเปิดแล้วมั้ง ไม่ได้ไม่ได้ มันไม่น่าเชื่อนะคะว่าไพ่เนี่ยมีเจ็ดสิบแปดใบในหนึ่งสำรับเนี่ย แล้วเปิดออกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นไพ่เดียวกัน ไพ่เดิม และที่สำคัญคือตำแหน่งด้วย ตำแหน่งก็ใช่ด้วย อ่ะ มาใบที่สี่ค่ะ โอ้ย <laughs> ทุกคนแบบอุ้ยอะไรวะ Chariot อีกแล้ว เอ๊ะ อ่ะ สองดาบ อี มีการ พุ่งทะยานไปข้างหน้าเหรอ มี มีการเจริญเติบโต คุณอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำแล้วเนี่ย มันยังเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ ของเก่าๆ ของเก่าๆ ของวินเทจ อาจจะเป็นรถวินเทจ อาจจะเป็นรถเก่าๆ โอ้โห นะคะ อาจจะเป็นรถเก่าๆ หรืออาจจะเป็นเรือเก่าๆ เป็นยานพาหนะเก่าๆ ที่แบบทรงคลาสสิกอะ ที่แบบแพงๆอะ คุณอาจจะทำอะไรตรงนั้นก็ได้ เพราะว่าคุณมีความ มันมีความเท่ มันมีความ smart มันมีอะไรหลายอย่างนะคะ ก็เลยไม่เข้าใจว่า Two of Swords มันจะขึ้นมาทำไมนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้มีอะไรแบบ ให้ต้องวิตกกังวลเลยอะ คือถ้าไม่มีใบนี้ขึ้นมาทุกอย่างมันก็จะดูดีไปนะ มันก็จะมีในส่วนของเอ่อ เรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆนะคะ ที่ สามารถนำมาเป็นสร้างงานสร้างเงินให้กับคุณได้นะคะ ก็จะล้อกันกับเอ่อเรื่องการงานเช่นเดียวกันนะคะ มันจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรนว่าโค้งสุดท้ายปลายปีของชาวเมษเนี่ยถือได้ว่า คุณจะได้ในสิ่งที่คุณแบบอยากได้ แล้วก็คุณก็ปรารถนาแล้ว แล้วเหมือนทุกอย่างมันดี ดีเลิศเลอ perfect ดีอยู่แล้ว มีแต่ มีแต่เตือนแค่ว่า ให้ระวังคนมองอยู่ แล้วก็ให้รู้จักได้แล้วก็อยากให้คุณได้ให้ด้วยนะคะ อ่า รู้จักให้แล้วรู้จักรับยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ในส่วนของการวิตกกังวลก็ ก็คงจะมีบ้างแหละ มีความรู้สึกเหมือนปิดหูปิดตา เพราะคุณก็หลับตานี่ ก็ไม่เห็นคุณลืมตาอะไรตรงไหนเลยนี่หว่า เพราะอะไร เป็นเพราะอะไร มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ยังไม่เจอไพ่ปัญหานะ ยังไม่เจอไพ่ปัญหา เพิ่งเห็นตัวสอง สองดาบขึ้นมานะคะ แต่อีกแง่มุมหนึ่งของสองดาบก็คือ มันเหมือนกับยิ่งทำงานแล้วก็ยิ่งมีอุปสรรคเข้าหา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าการงาน การงาน การเงินคุณดีขนาดนี้ ถ้ามันจะมีไพ่ปัญหาวิ่งเข้ามาหาคุณเนี่ย เรนเชื่อว่า มันไม่น่าจะใช่เรื่องที่ เกินกว่าที่คุณจะรับได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีปัญหาหรือมีสิ่งติดขัดหรือมีการขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นเรนเชื่อว่าคุณเอาอยู่ เพราะว่าคุณสองแรงแข่งขัน สองแรงแข่งขันแล้วคุณก็ดับเบิลกันนะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ โอเคค่ะ มาดูในส่วนของความรักกันนะคะ มาดูซิว่าโค้งสุดท้ายปลายปีของชาวเมษความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้ไพ่ Heaven on Earth นะคะ บอกก็แล้วกันนะ ขอห้าใบจ้ะ โอ้ย ขึ้นมาอีกแล้ว ดู นี่ก็สิบถ้วย นี่ก็สิบถ้วย จะเอาอะไรดีกว่านี้อีกจ้า อยากได้อะไรเกินกว่านี้อีกคะ ไม่มีแล้วนะคะ มันไม่มีสิบเอ็ดถ้วยนะ ในไพ่มันมีแค่สิบ แต่งกันไปเลยค่ะ <laughs> ดวงหนุนนำกันดีขนาดนี้นะคะ คุณสำหรับสำหรับคนมีคู่นะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่มีคู่แต่ว่ามีเพื่อนมีญาติมีคนรอบตัวนะคะ อาจจะไม่ใช่แฟนไม่ใช่อะไรก็ได้นะคุณ คำว่าบริวารคนรอบตัวเนี่ย คำว่า the lover เนี่ย หรือคำว่าครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นสามีภรรยากันเสมอไปนะ อาจจะเป็นคุณพ่อกับคุณลูกนะคะ ช่วยกันทำงาน หรือว่าช่วยกันสร้างอะไรขึ้นมา อันนี้คือสิ่งที่แบบคุณพ่อมีเก็บไว้มาตั้งแต่ในอดีตแล้วลูกสาวเอามาออนไลน์ขายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยิ่งสร้างสร้างแบบปลุกกระแสความทรงจำเก่าๆยุคยุคสมัยนู้นอะไรอย่างเงี้ย มาทำให้คนยุคสมัยใหม่นะคะสนใจแล้วก็มาสร้างงานสร้างเงินอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคู่รักที่คุณมีความชอบคล้ายๆกัน นะ แล้วคุณก็เอามันมาทำให้เป็นเงิน มีความชอบเป็น passion เป็นความเสน่ห์ความหลงใหล แล้วก็เอามาทำให้เป็นเงินนะคะอ่ะ ไพ่ใบที่สอง The High Priestess ค่ะ อ่อนไหว ลุ่มลึก มีเซนส์ คงแก่เรียน อารมณ์ศิลปินสายอาร์ต Queen of Cups มาอีกแล้ว ดูสิ เอา เอาเข้าไป ความอุดมสมบูรณ์ ความ มีความที่จะแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่น แล้วก็เก็บหอมรอมริบนะคะ อุดมสมบูรณ์ ดีจัง <laughs> ชาวราศีเมษคะ คุณดีจัง ไพ่เวดิซีอาเห็นไหม สองดาบ โอเค แต่สองดาบอันนี้มันคือ ความสงบสุขนะคะ Peace ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ข้อเก้าเหรียญ คุณมีความพร้อมแล้วนะคะ อ้าว ห้าดาบ เดี๋ยวนะ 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 โอเค คุณจะมีการ ดีอะ <laughs> งานก็ดีค่ะ งานก็ดี ก็ความรักก็ดี เรียกได้ว่าคุณ lucky in game and lucky in love นะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของความรักเนี่ย คุณมี คุณมีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วนะ คุณมีความพร้อมในการที่จะ เอ่อ แต่ทำไมผู้หญิงเยอะจัง คุณมีความพร้อมในระดับที่จะเป็นครอบครัวได้แล้วนะคะ คุณมีความรู้ความเอาใจใส่ มีความอ่อนโยนกันและกันนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันมี อ่า ห้าเหรียญออกมาตรงนี้อาจจะหมายความว่าคุณอยู่ไกลกันหรือเปล่า อาจจะอีกคนอยู่อีกที่นึงนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการติดต่อกันทางสื่อโซเชียลออนไลน์ แต่ว่า อาจจะแบบทำงานกันคนละที่คนละฝั่ง แต่ว่าคุณช่วยงานกันประสานงานกันได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ พร้อมและมันเป็นความพร้อมแล้วค่ะ เรนเชื่อว่าโค้งสุดท้ายปลายปีของชาวเมษนะคะ ยินดีด้วย คุณมีทั้งข่าวดีในเรื่องของการงาน ข่าวดีในเรื่องของการเงินและ finally นะคะ คุณมีข่าวดีในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน แล้วก็แน่นอนว่ามันจะไม่ดีไปทั้งหมดนะคะ มันก็จะมีอุปสรรคเข้ามาหาคุณเหมือนกันนะคะ เช่น <coughs> ความระแวง ความไม่รู้จะเลือกอะไรสิ่งไหนดี อ๋อ อันนี้มันปิ๊งขึ้นมาในหัวเลน ด้วยความที่ว่ารักก็ดี งานก็ดี เงินก็ดี ทีนี้ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจ เลือกเหรอ หรือคุณ คุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณจะต้องแต่งงาน แล้วคุณจะต้องสูญเสียในส่วนที่มันเป็นงานเป็นเงินไปเหรอ อะไรประมาณนี้ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะคะ แต่ในไพ่บอกเรนมาว่านะคะ คือ ไพ่มันเป็นไพ่ที่เป็นของคุณและเขาอะคู่กันมาตลอด นั่นหมายความว่าคุณสองคนถ้าคุณเป็นคู่รักกันนะคะ อันนี้มองในในแนวคู่รักนะ เพราะหัวข้อเป็นคู่รัก มองในแนวของการเป็นคู่รักความรักคุณเป็นคู่ที่ support กันและกันได้อย่างดีเยี่ยม ไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีหันคนละด้านบ้างนะคะ แต่คุณก็มีจุดมุ่งหมายร่วมกัน คุณถือถ้วยเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะแบบมองหรือไม่มองกันบ้าง แต่ว่าคุณก็ยังมีถ้วยใบเดียวกัน แล้วคุณก็ยังใช้มันร่วมกัน มีการอธิษฐานจิต มีการระลึกถึงกัน มีการ support เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งมันสามารถทำให้ธุรกิจ การงาน การเงิน ความรักมารวมเป็นเรื่องเดียวกันได้แล้ว มันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จด้วย ดังนั้นชาวเมษคะยินดีด้วย โค้งสุดท้ายปลายปีนี้คุณ Lucky in Game and Lucky in Love แน่นอนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย